สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมา พาเพื่อนๆมาถอดคอนแทคเนาะค่ะ ปกติก็เป็นคนสายตาสั้น แต่ช่วงนี้ก็บ่ใส่แว่นนะคะก็ใส่เป็นคอนแทค บาดทีนี้เพื่อแบบไผอยากใส่คอนแทคนะคะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดคลิปใส่คอนแทคนะคะ ตอนนี้ จะถอดพอดีจะอาบน้ำนะคะ ก็เลย สิมาถอดคอนแทคให้เบิ่งค่ะ ว่า การถอดถอดแนวใดเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็สิใส่อันนี้ค่ะ เป็นเป็นเป็นตัวคีบนะคะ ดึงแต่ว่า บ่บ่ค่อยสะดวกนะคะบ่ถนัดก็เลยสิใช้มือ แต่ว่า เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราจั่งค่อย ใช้มือค่ะหยิบจะถนัดนะคะมาเบิ่งแต่ว่าคันตาไผตาใหญ่ก็สิถอดสะดวกใส่ง่ายเนาะค่ะ แต่นี่ตาบ่ค่อยใหญ่ปานใดก็สิใส่ยากเนาะค่ะมาเบิ่งกันเด้อค่ะ ขั้นตอนเนาะนี่ค่ะ นี่นะคะ ก็สิหยิบ นี่ค่ะ ก็สิออกมาแล้ว เวลาเราสิล้างเนาะค่ะเนาะก็ให้เราเราถอดมาแล้วเราก็ต้องล้างก่อนนะคะเราก็เอามาใส่มือจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ เอาน้ำยาเนาะค่ะหยดลงไปจั่งซี้ แล้วก็เอามือค่ะ หมุนจั่งซี้เลย นะคะ หมุนก็เป็น อันเสร็จเนาะค่ะพอหลังจากนั้นเราก็ใส่นี่เนาะค่ะ ตัวคีบเนาะค่ะ แล้วแล้วเราก็เอามาใส่เนาะค่ะใส่ไว้ในนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นน้ำยาแช่คอนแทคเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ